สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีเข้าสู่ช่วงแตกประเด็นนะครับวันนี้เป็นเรื่องของรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินจริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเราเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เวลาผ่านไปนานนับปีปัญหานี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมและนับวันก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับส่งผลอย่างที่เห็นกันเลยครับก็คือถนนหลายสายนะครับทั้งสายเหนือสายใต้สายอีสานหลายจุดพังเสียหายครับก็ต้องใช้งบประมาณนับหมื่นล้านบาทต่อปีในการซ่อมบำรุงนะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าปัญหาก็ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของส่วยสติกเกอร์เราเคยเห็นกันนะครับติดสติกเกอร์แล้วก็สามารถจะผ่านด่านได้เลยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะกวาดล้างนะครับแต่ว่าปัญหานี้ยังไม่หมดไปจากประเทศไทยติดตามได้จากคุณวุฒิชัยจิตชื่นครับ
ชุดเฉพาะกิจกรมทางหลวงได้รับการร้องเรียนว่ามีรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินกฎหมายกำหนดหลบเลี่ยงด่านชั่งน้ำหนักถาวรหนองจอกที่ตั้งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยรถบรรทุกได้ใช้เส้นทางหลวงสายรองหมายเลขสามสี่แปดหนึ่งแทน ทีมข่าวแต่ประเด็นและชุดเฉพาะกิจของกรมทางหลวงจึงร่วมกันตรวจสอบตามที่ประชาชนได้ร้องเรียน
มีรถน้ำหนักคาดว่าบรรทุกน้ำหนักเกินพยายามหลบหนีการจับที่จุดตรวจแต่ปรากฏว่า
เมื่อขับรถเข้ามาถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดหนึ่งมุ่งหน้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
มีรถน้ำหนักคาดว่าบรรทุกน้ำหนักเกิน พยายามหลบหนีการจับกุมนะครับขณะนี้
พบรถบรรทุกคันนี้กำลังใช้ความเร็วผิดปกติเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจึงขับรถตามเพื่อเรียกตรวจสอบจากการตรวจสอบรถบรรทุกทั้งสองคันคือทะเบียน
ชุดปฏิบัติการได้ดำเนินการ ตามเข้ามาทางสายเส้นที่จะไปหนองจอก
แปดสอง สี่หนึ่งศูนย์ห้าจังหวัดร้อยเอ็ดและทะเบียนแปดแปดหนึ่งสามแปดห้ากรุงเทพมหานคร
ซึ่ง นี่นะครับหรือ รถสิบล้อนะครับหมายเลขทะเบียนแปดแปด หนึ่งสามแปดห้า
ได้บรรทุกดินมาจากการชั่งน้ำหนักของรถพบ
แปดสองสี่หนึ่งศูนย์
รถสิบล้อทั้งสองคัน ได้บรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยกิโลกรัมนะครับส่วนเกินกว่าน้ำหนัก
ซึ่งกฎหมายให้รถบรรทุกสิบล้อสามเพลา
รถหมายเลขทะเบียนแปดแปดหนึ่งรถ
บรรทุกได้ไม่เกินยี่สิบห้าตัน
ประเภทสามเพลา
จากการเฝ้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกรมทางหลวงบนถนนสายนี้เพียงวันเดียวจับรถที่บรรทุกเกินกว่ากฎหมายกำหนดได้ถึงหกคัน เจ้าหน้าที่จึงนำรถบรรทุกทั้งหมด
ภูธร
ส่งให้กับสถานีตำรวจนครบาลสุวินทวงศ์เพื่อดำเนินคดี แต่เมื่อมาถึงที่นี่ไม่นานคนขับรถบรรทุกรายหนึ่งได้ยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจโดยอ้างว่าผู้ที่อยู่ในสายเป็นผู้ใหญ่ขอคุยด้วย
สวัสดีครับ พี่ครับพี่อธิบดีวีระขอคุยด้วยนะครับ จะขอแค่สองคันเนี่ยครับพี่
อุ้ยไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันมันมัน ผมโดนเขตร้องเรียนมาแล้วผมจะทำยังไง
ท่านท่านอยู่ในสายนะครับ
คงคงไม่ได้หรอกครับ
จากการตรวจสอบรถบรรทุกพบสติ๊กเกอร์ที่ติดไว้สำหรับเคลียร์เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง
ตามที่ ผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะตำรวจทางหลวงก็ดีทางทางผู้บังคับบัญชาทางของกรมทางก็ดีนะฮะได้รณรงค์ในเรื่องนี้ได้การป้องปรามปราบปรามมาโดยตลอดมันก็จางหายหายไปในในในพักหนึ่งแล้ว ตามที่เราชุดปฏิบัติการของเราเนี่ยออกปฏิบัติการเนี่ยก็มักจะเริ่มมีในลักษณะนี้ ขึ้นมาอย่างเห็นเด่นชัดขึ้นแล้วล่ะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจและทีมข่าวแต่ประเด็นได้เดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีรถบรรทุกหลบเลี่ยงด่านและบรรทุกน้ำหนักเกิน เราอยู่บริเวณสามแยกเลี่ยงเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสักพักเห็นรถบรรทุกคันนี้วิ่งผ่านชุดเฉพาะกิจกรมทางหลวงจึงขับรถตามและเรียกตรวจสอบ
เราชั่งน้ำหนักได้หกสิบเจ็ดตันห้าร้อยกิโลน้ำหนักคุณเกินนะครับ
คนขับรถบรรทุกคันนี้ยอมรับว่าได้บรรทุกข้าวโพดมาจากอำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรีและขนข้าวโพดมาส่งที่อำเภอท่าม่วงยอมรับว่าเขาได้บรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดจริง จากการสังเกตพบว่ามีสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ด้านล่างของพวงมาลัยหลายแผ่นเราจึงสอบถามกับคนขับรถ และป้ายพวกนี้ได้มายังไง
ผมไม่รู้ผมเพิ่งจะมาขับครับผมเพิ่งมาขับได้
เหรอ
ไม่มันไม่ถึงเดือนนะมั้ง
เนี่ยป้ายมาจากไหน
อ้าวมันติดอยู่แล้วเนี่ยมันติด
เหรอเนี่ยอ๋อรู้ว่าเป็นสติ๊กเกอร์ป้ายเคลียร์
ไม่รู้ครับ
เจ้าหน้าที่จึงนำรถบรรทุกคันนี้ส่งไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงบอกกับเราว่าปัญหารถบรรทุกที่ทำผิดกฎหมายมีมากและกลุ่มนี้จะใช้เส้นทางที่ไม่มีด่านชั่งเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่
ก็จะหาเส้นทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทาง ทางหลวงสายรองหรือทางหลวงชนบทอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะหลบเลี่ยงไปส่วนอีกเส้นทางหนึ่งที่รถบรรทุกน้ำหนักเกินที่ใช้อยู่ก็คือเส้นทางที่ไม่มีสถานีตรวจสอบน้ำหนักหรือด่านชั่งน้ำหนักตั้งอยู่เลย นะครับอันนี้เขาจะวิ่งเป็นประจำเลยนะครับซึ่งเป็นปัญหาของกรมทางหลวงเหมือนกัน
ปัญหารถบรรทุกน้ำหนักเกินกฎหมายกำหนดและขบวนการส่วยสติ๊กเกอร์ยังคงมีอยู่ให้เห็นครับถึงแม้ว่าจะมีการปราบปรามและจับกุมอย่างต่อเนื่องติณภพศรีสวัสดิ์ถ่ายภาพวุฒิชัยจิตชื่นรายงาน
ดูจากรายงานของคุณวุฒิชัยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์กันที่กระจกแล้วนะครับติดกันตรงจุดที่เปิดประตูออกมาแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับปัญหาของรถที่บรรทุกน้ำหนักเกินนะครับนอกจากจะทำให้ถนนพังแล้วยังส่งผลต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือการเกิดอุบัติเหตุอย่างมากมายตามมาตามท้องถนนนั่นเองนะครับหนึ่งในวิธีที่พวกรถบรรทุกใช้ในการหลบเลี่ยงด่านตรวจนั่นก็คือหันไปใช้เส้นทางสายรองแทนนะครับเรื่องนี้ทางกรมทางหลวงก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการเพิ่มด่านชั่งน้ำหนักถาวรจากปัจจุบันที่มีอยู่เจ็ดสิบด่านก็จะเพิ่มอีกสิบเอ็ดด่านครับ
เราก็จะสำรวจทั่วประเทศว่า จุดไหนที่มีการเลี่ยงมากที่สุดเราก็จะดำเนินการก่อสร้างถ้า ไม่ให้มีการต่อกระบะขึ้นมาเนี่ยคำนวณยังไงก็น้ำหนักก็ไม่เกินเพราะเราต่อกระบะเป็นไม้สองไม้สามเนี่ยตรงนั้นแหละครับที่ที่เป็นปัญหาว่ามีการบรรทุกน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาทางสภานะครับเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปชี้แจงอยู่ตลอดเรื่องว่าจะจำกัดความสูงกันยังไงเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้รวมทั้งถนนก็เสียหาย น้อยที่สุดนะครับ
ช่วงนี้เราลองมาดูนะครับว่าขนาดของรถบรรทุกที่สามารถจะบรรทุกน้ำหนักตามมาตรฐานนั้นแบ่งเป็นอย่างไรนะครับจริงๆมีการปรับเปลี่ยนกันหลายครั้งครับเราได้ฉบับล่าสุดมานะครับก็จะแบ่งตามลักษณะของล้อและก็เพลานั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นรถบรรทุกนะครับที่มี หกล้อสองเพลานะครับก็จะบรรทุกได้สิบห้าตันสิบล้อสามเพลาก็จะเพิ่มขึ้นมายี่สิบห้าตันเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบตันถ้าหากว่ามีสี่เพลาเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบห้าตันถ้าหากว่ามีห้าเพลาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะดูกันตรงที่น้ำหนักที่ลงไปที่เพลาแต่ละตัวนั่นเองนะครับอย่างกรณีของสองเพลาเนี่ยก็ควรจะมีน้ำหนักลงที่ล้อหน้าเพลาหน้าสี่ล้อเพลาหลังสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถึงจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนเพลาที่เพิ่มขึ้นกับจำนวนล้อที่เพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่รถบรรทุกใช้วิธีการเลี่ยงครับนั่นก็คือไปติดตั้งเพลาแล้วก็ล้อเพิ่มเพื่อให้บรรทุกน้ำหนักได้เพิ่มเติมนะครับแต่พอถึงด่านตรวจถ้าหากว่ามีการตรวจอย่างละเอียดก็จะทราบครับว่ารถคันนี้กำลังเลี่ยงการชั่งน้ำหนักหรือว่าเลี่ยงน้ำหนักที่บรรทุกมาเกินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องขออภัยแทนกราฟิกด้วยนะครับอาจจะออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับปัญหานี้นะครับส่งผลอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่างบประมาณที่ใช้ในการทำนุบำรุงรักษาถนนนั้นใช้ต่อปีเป็นจำนวนมากอย่างปี ห้าห้าห้าหก นี่นะครับใช้งบประมาณในการซ่อมบำรุงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทล่าสุดปี ห้าหกถึงห้าเจ็ด ก็เพิ่มงบประมาณตรงนี้ขึ้นมาอีกเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับปัญหานี้เราตามอย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ